สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ วันนี้นะคะ ส้มก็ได้มาแล้วจ้า นี่ค่ะ กล่องสุ่มคอนแทคเลนส์นารานะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รวมค่าส่งด้วยก็ สี่ร้อย บาทนะคะ นาราได้เคลมเอาไว้นะคะว่าได้คอนแทคเลนส์นะคะ สิบ คู่นะคะ กล่องสุ่มเนี่ย ส้มเป็นคนที่รู้อยู่แล้วนะคะ ว่ากล่องสุ่มเนี่ยเราจะไม่ได้คาดหวังอะไร ว่าเราจะได้อะไรมานอกเหนือจากคอนแทคเลนส์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดได้ก็ดีนะคะ ไม่ได้ก็รู้สึกไม่เป็นไร เพราะเรารู้สึกว่ากล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่มนะคะ ถือว่าเราสั่งมาเพื่อสนุกสนานนะคะ แล้วก็ลุ้นไปตามๆกันนะคะ เดี๋ยวส้มจะทำการ แกะกล่องสุ่มเลยนะคะ อืม ตื่นเต้นมากเหมือนกันนะ เพราะว่านาราเขาแบบว่าบางทีเขาก็จะมีแบบของแถมมาให้อะไรมาให้อย่างเงี้ย ดูจากคนอื่นอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เขาจะมีของแถมมาให้อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่ได้อะไรเราก็ไม่ได้เสียใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออ มัน มันเป็นกล่องสุ่มที่ คือกล่องสุ่มก็คือกล่องสนุกอะ คือเรารู้สึกว่าเราจะได้ลุ้นไปตามๆกันไงคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มไม่ซีเรียสเลย แต่ก็คือแบบว่าอยากจะมาเปิดดู เพราะว่าถือว่าเป็นกล่องสุ่มครั้งแรกนะคะ ที่ส้มลองสั่งดูนะคะ เพราะไม่เคยสั่งกล่องสุ่มเลย ปึ๊บ อ่ะเห็นแบบพร้อมกัน นี่ ได้คอนแทคเลนส์ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าในนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ สิบคู่นะคะ บอกเลยว่าตัวที่ส้มชอบชอบนะ ก็จะมีดูไบนะ ดูไบก็สวยนะ มันจะออกเป็นแบบสีใสๆอะเห็นไหม ก็เก๋ดีเนาะ แล้วตัวหนึ่งที่ส้มรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักอะ ก็จะเป็นเตวาเลนไทน์นะคะ อันนี้คือน่ารักมาก ดูดิ แบบถ้าใส่คือแบบว่าจะเป็นสีชมพูอะแล้วก็จะมีแบบจุดเป็นรูปหัวใจรูปดาวอะไรเงี้ย น่ารักมากก็ถือว่าเป็นการเปิดกล่องสุ่มนะคะ ที่ลุ้นแล้วก็สนุกดีนะคะ ส้มก็รู้สึกว่ามันคุ้ม เพราะว่า สามร้อยห้าสิบ บาทอะแล้วเราได้คอนแทคเลนส์สิบคู่ ในความรู้สึกคือเราอะเรารู้สึกว่า ถ้าไปซื้อข้างนอกอะก็โอเคร้อย ร้อยหนึ่งเนาะขั้นต่ำก็ร้อยหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย แต่นี่ได้ถึงสิบคู่ในราคาแค่สามร้อยห้าสิบ คุ้มเวอร์ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะคะ ก็ถือว่า happy นะคะ โอเคค่ะ ก็จบการรีวิวนะคะ กล่องสุ่มของนารานะคะ กล่องสุ่มคอนแทคเลนส์นะคะ ก็โอเคค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าส้มจะมารีวิวอะไรนะคะ ก็เอาไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย